สวัสดีค่ะ ทุกคนนี่มีคนส่งของมาให้แต่ไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะ เอฟ ซี ผังไทยนะคะ ก็พอแบบว่า อะไรนะเขาส่งมาให้ถึงเชียงตุงอะแล้วก็คนที่ไม่สายแจ้งน้องนะคะว่าส่งของไปให้อ่าเราก็ไม่รู้ไงว่าใครทุกคนก็เลยเราจะลุ้นข้างในนะคะ ใกล้วันวาเลนไทน์แล้ว ของวันวาเลนไทน์หรือเปล่าเราเราตามหาคนส่งนะคะเนี่ยใครส่งมาช่วยบอกน้องหน่อยอุ้ย เอฟ ซี เซอร์ไพรส์คือตกใจแล้ว ดีใจมาก <laughs> ไม่เคยมีใครเซอร์ไพรส์น้องเลยนะคะไม่เคยอุ้ยแป๊บหนึ่งนะ ทุกคนอยากเห็นข้างในอ่ะเขาปักมาให้น้องบัวฟองนะคะแต่ไม่รู้ว่าของใครนะคะเนี่ยว้าย <laughs> ทุกคนทุกคนโอ้ดอกไม้มันวาเลนไทน์อุ้ยดอกไม้จริงด้วยอ่ะสวยมากเลยอ๋อแต่เป็นปลอมเราคิดว่าเป็นจริงเมื่อกี้โอ้โหส่งจากไทยมาเลยฮะอุ้ยมีจดหมายด้วย <laughs> จดหมายรัก <laughs> เฮ้ยอะไรสิบสี่กุมภาเหรอหลอกไม้อะอ่านชื่อเนาะ <laughs> อ่านชื่อ
เดี๋ยวอ่านให้ฟัง
พี่ชายพี่ชาย
ด้วย
เอฟซี
อ่า
ขอส่งความ
เทศกาล สิบสี่
เออ
กุมภา เอฟ ซี ขอส่งความปรารถนาดี
เกะให้น้องบัวฟอง
แด่ แด่น้องบัวพอง ความรักเป็นสิ่งที่ทำ
อ๋อ ความรักเป็นสิ่งที่ทำ
เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนเราทุกคน ความรักคือพลังของชีวิต
มีลายเซ็นเหรอ
อ่าได้เช่น
ลายเซ็นอ่านไม่เป็นอะนะคะนี่มี เอฟ ซี ส่งของมาให้นะคะนี่วันวาเลนไทน์เราได้รับข่าวอ๋องนะคะจาก เอฟ ซี เออดีใจมากเลยนี่คือปีแรกที่น้องโรนเซอร์ไพรส์นะคะทุกคนอุ้ยดอกไม้เต็มเลยโอ้หอมซะด้วยไม่มีอะไรนะคะมีแต่ดอกไม้นะคะทุกคนนี่โอ้ได้ช่อดอกไม้ใหญ่เลยนี่นะคะใครส่งมาช่วยบอกน้องหน่อยนะคะคอมเมนต์มาบอกก็ได้หรือทักมาทางเพจน้องบัวฟองเชียงตุงบอกก็ได้นะคะขอบคุณสำหรับของขวัญในวันว่าเออวันเลนไทน์เหรอพูดไม่ถูกโอเคค่ะมาเช่นสั้นนะคะบ๊ายบาย